สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณนายเข้าครัวจะยังทำเมนูเต้าหู้อยู่นะคะ วันนี้เป็นเต้าหู้เย็นแบบญี่ปุ่น เพื่อที่จะรับโปรตีนจากพืชแทนเนื้อสัตว์ ทานแล้วดีมีประโยชน์มาก เป็นเมนูลดน้ำหนักได้ค่ะ งั้นมาเตรียมของกันเลยค่ะ คั่วงาก่อนค่ะ จะใช้เป็นงาขาวนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆ จนงาเหลืองสุกทั่วถึงกัน เสร็จแล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่อยเอาไปบด คนญี่ปุ่นเขาก็จะมีครกไว้สำหรับบดโดยเฉพาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ด้านในก็จะเป็นร่องๆ จะทำให้บดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น หาซื้อได้ตามร้าน หกสิบ บาททั่วไปค่ะ แต่เราไม่มี ก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ถุง แล้วก็สากครกนี่แหละค่ะ บดเอาเลยค่ะ บดให้พอบุบๆ หรือจะให้ละเอียดแค่ไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย แต่ถ้าจะให้ละเอียดมากก็ใช้ครกตำเอาดีกว่าค่ะ จะได้สะดวกกว่า งาคั่วว่าหอมแล้วนะคะ งาบดเนี่ยหอมมากยิ่งกว่าอีกค่ะ เราจะบดงาเท่าที่เราจะทานค่ะ ไม่ต้องบดทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นสาหร่ายแผ่นที่เอาไว้ห่อข้าวญี่ปุ่น พอดีมีเหลืออยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแบบนี้ก็ใช้เป็นสาหร่ายแบบซอง ที่เอาไว้ทานเล่นๆแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้ใช้เป็นรสดั้งเดิมที่ไม่ปรุงอะไร จะได้ไม่เค็มเกิน ค่ะ แล้วก็มาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆไว้ จะได้เอาไว้โรยหน้าค่ะ แต่ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ย เขาก็จะมีแบบหั่นแล้วขายอยู่นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทานเจ มังสวิรัติ หรือว่าคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ส่วนคนที่ทานปกติก็ใช้เป็นปลาโอแห้งสไลด์ได้เลยค่ะ ขิงค่ะ จะใช้เป็นขิงแก่หรือว่าขิงอ่อนก็ได้ค่ะ ตามชอบ แต่ถ้าเป็นขิงแก่ก็จะเผ็ดหน่อยค่ะ ส่วนปริมาณมากน้อยก็ตามชอบได้เลยค่ะ เอามาขูดค่ะ ก็จะมีที่ขูดอยู่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ใช้ขูดขิง ข่ากระเทียมหรือไม่ก็วาซาบิสดได้หมดเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้แบบนี้ค่ะ ที่ขูดผักให้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน หาที่รูเล็กๆหน่อยค่ะ แล้วเวลาที่เราขูดเราก็ขูดแบบสั้นๆค่ะ ไม่ต้องขูดยาว ก็ใช้แทนกันได้อยู่นะคะ หรือไม่ก็จะเอามาสับแทนก็ได้ค่ะ สับให้ละเอียดเลยค่ะ ขิงเอามาขูดแบบนี้ จะทานง่ายกว่าแบบเป็นเส้นๆ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ซอยต้นหอมค่ะ จะใช้เป็นต้นหอมไทยหรือว่าต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้ จะใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบได้เลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานต้นหอม หรือว่าคนที่ทานเจก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ทีนี้ก็มาทำน้ำราดเต้าหู้กันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้โชยุราดเต้าหู้ไปเลย แล้วก็ทานเลย แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นน้ำสลัดโชยุกันค่ะ จะได้เอาไว้ทานกับสลัดได้ด้วย ก็จะใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลหรือหมักจากข้าวก็ได้ ถ้าไม่มีก็เอาน้ำส้มสายชูกันนี่แหละค่ะ เพราะบางคนก็ไม่ชอบกลิ่นน้ำส้มสายชูหมัก ตามด้วยโชยุค่ะ คนที่ทานเจก็ดูส่วนผสมของโชยุหน่อยนะคะ เครื่องปรุงหลักของโชยุก็จะมีแค่ถั่วเหลือง ข้าวสาลี น้ำ แล้วก็เกลือเป็นหลักค่ะ แต่บางยี่ห้ออาจจะปรุงอะไรเพิ่มที่คนทานเจจะทานไม่ได้ ค่ะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน ตามด้วยน้ำมันที่เราทาน อาจจะเป็นน้ำมันสลัดหรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำมันงาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามชอบ ตามด้วยขิงค่ะ ใส่ลงไปหน่อยค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็งาบดค่ะ ตามชอบเหมือนกัน หรือถ้าจะใส่วาซาบิลงไปด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ ทานได้เลย ไม่ต้องเอาไปต้มค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ทำแล้วราดได้ประมาณ สองถึงสาม จานเสิร์ฟนะคะ ใช้เต้าหู้แบบนิ่มค่ะ หรือที่เขียนไว้ว่าคิโนะนี่แหละค่ะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบ เดี๋ยวแกะพลาสติกนี่ออกก่อน เหนียวค่ะ ดึงแล้วก็ขาด เอามีดกรีดให้รอบๆเลยค่ะ จะได้ออกง่ายๆ เต้าหู้ต้องแช่เย็นมาก่อนนะคะ เราจะทานแบบเย็นๆค่ะ ได้แล้วค่ะ ก่อนจะจับเต้าหู้ก็ล้างมือให้สะอาดก่อน เราจะหั่นแบ่งบนมือนี่แหละค่ะ ไม่ต้องหยิบจับไปมาให้เต้าหู้เละ ก้อนหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสองเสิร์ฟค่ะ หนึ่งคนทานครึ่งก้อนนี่กำลังดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานที่จะเสิร์ฟไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเต้าหู้ให้เป็นชิ้นค่ะ จะเป็นชิ้นใหญ่หรือว่าเป็นชิ้นเล็กก็ได้ค่ะ ตามที่เราทานเลย แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นเล็กนี่ก็ดีหน่อย น้ำราดก็จะได้แทรกซึมได้ทั่วถึงดีค่ะ เสร็จแล้วก็วางขิงลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ โรยลงไปตามชอบได้เลยนะคะ คนที่ทานเจก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เคยไปทานในร้านก็จะมีเต้าหู้กับน้ำสลัด ไม่มีเครื่องเคียงใดๆเลยค่ะ แต่ก็อร่อยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ราดน้ำสลัดลงไปเลยค่ะ ตามชอบค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นสาหร่ายค่ะ คนที่ทานเนื้อสัตว์ก็เพิ่มปลาโอแห้งได้เลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ เสร็จแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ทานตอนที่เต้าหู้เย็นๆจะอร่อยมาก สดชื่นค่ะ เราจะได้โปรตีนจากพืชที่ดีต่อร่างกาย อิ่มอร่อยแบบแคลอรี่น้อย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จะทานเป็นกับข้าวหรือทานกับสลัดเป็นมื้ออาหารก็ดี ในคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนิยมทานเป็นเครื่องเคียง หรือไม่ก็ทานเป็นกับแกล้มค่ะ พูดถึงผักสลัด ก็มีผักอยู่ชนิดหนึ่งค่ะ ที่จะเอามาทานกับเต้าหู้ มาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นผักอะไร นี่ค่ะ รู้จักไหมคะว่าผักอะไร เป็นผักที่ทานได้ เอามาปลูกเป็นไม้ประดับได้ เพราะว่าใบเขาเขียวๆ มองแล้วก็สดชื่นดีค่ะ นี่ปลูกไว้บนกำแพงบ้าน เขาก็จะลู่หาแดด เลยเป็นพวงระย้าสวยดีค่ะ ต้นเป็ดน้ำญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่า Watercress Hawaii คนละชนิดกับ Watercress ที่มีงานวิจัยของฝรั่งนะคะ ที่ของฝรั่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ คนละตระกูลกัน ของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ ผักเป็ดญี่ปุ่นจะมีแคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม วิตามิน A C เบต้าแคโรทีน มีเส้นใยสูง เป็นผักใบเขียวที่มีธาตุเหล็กเยอะ ตระกูลเดียวกับผักโขมค่ะ ใบเขาจะหนาเคี้ยวมันค่ะ ทำอาหารได้หลายอย่างด้วย ทานเป็นผักสลัด อบชีส ผัดน้ำมันหอย ทานเป็นผักสดกับลาบน้ำพริก ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เด็ดตรงส่วนยอดเนี่ยค่ะ ไปทำอาหาร หรือไม่ก็เอาเฉพาะใบก็ได้ค่ะ เวลาเด็ดก็ดึงก้านใบลงมา ก็จะหลุดจากต้นได้ง่ายๆค่ะ ปลูกก็ง่ายด้วยนะคะ ให้เลือกกิ่งแก่ๆที่มีความแข็งแรงค่ะ ให้มีข้อสำหรับปักชำสัก สองสาม ข้อ เดี๋ยวตัดกิ่งย่อยออกก่อนค่ะ รากจะได้ออกจากตรงนี้ แล้วก็เอาไปเสียบปักชำในที่เราจะปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเสียบในกระถางนี่แหละค่ะ เพราะว่าหลายวันก่อนลืมรดน้ำ เหี่ยวตายไปหลายต้นเลยค่ะ ปลูกแทนไปค่ะ เวลาปลูกก็ให้วางกระถางในแดดรำไร ถ้าหากว่าต้นเขาโดนแดดแรงๆมาก ใบเขาก็จะแข็งกระด้าง ทานไม่อร่อยค่ะ หมั่นรดน้ำเป็นประจำค่ะ เป็นผักที่ชอบน้ำมาก แล้วก็หมั่นเด็ดใบออกค่ะ ให้งอกใบใหม่ นี่ค่ะ อันนี้ที่ปลูกแซมไว้ ปลูกแทนวันก่อนนะคะ ที่ตายไป อันนี้เขาจะมีอายุนานหลายปีแล้วนะคะ ปลูกติดบ้านไว้ดีค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาชิมเต้าหู้กัน จะอร่อยไหมเนาะ ทานกับผักที่เราปลูก อ่า ราดน้ำโชยุลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยขิงค่ะ ทานกับขิงค่ะ ถึงจะอร่อย เดี๋ยวไปเอาตะเกียบก่อนนะคะ ทานกับขิงถึงจะอร่อยค่ะ ใส่ลงไปเยอะหน่อย ช่วงโควิดทานขิงช่วยร่างกายกันค่ะ อ้าว เยอะไป เอาออกค่ะ เอาออก ได้ละค่ะ ทานแล้วนะคะ อืม อร่อยค่ะ สดชื่นมากเลย อืม ต้องเป็นเมนูโปรดของอีกหลายๆคนแน่ๆเลย อร่อยค่ะ ทีนี้ก็มาชิมผักกันค่ะ คลุกน้ำสลัดซะหน่อย ทานแล้วนะคะ อืม กรอบอร่อย เคี้ยวมันเข้ากันได้ดีค่ะ ค่ะ อิ่มอร่อยแบบแคลอรี่น้อย มีประโยชน์มากมาย ทำก็ง่ายๆค่ะ กับเมนูเต้าหู้เย็น อีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ ที่จะได้ทานเต้าหู้ได้หลากหลายยิ่งขึ้น ลองทำดูค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตามให้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ